ไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันนะ กดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์นะคะ กดแชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะ แล้วก็กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้ก๊อฟได้ด้วยเช่นกันนะ มาดูกันค่ะไพ่อยากสื่อสารอะไร Emperor นะคะ Lover ความรัก นะคะกำลังจะมีความรักเข้ามา มีคนแอบสนใจคุณอยู่ มีในเรื่องของการเงินด้วยนะ การเงินการทองความรักความมั่นคงในชีวิตนะคะไพ่ The World ชีวิตคุณกำลังจะมีดวงที่เกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศก็ได้ การเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศหรือความสำเร็จ ในเรื่องของความรักการเงิน หรือการได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะ6เหรียญเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้โอกาสทางการเงิน หรือมีใครเข้ามาเป็นสายเปย์หรือ การได้สามีรวย การได้ภรรยารวย การได้ครอบครัว เจอสายเปย์ เนี่ย ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอสายเปย์ก็ได้นะคะ หน้าไพ่วันนี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่ มีเกณฑ์ที่จะได้สามีรวย มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนรวย มีเกณฑ์ที่จะได้ภรรยารวย มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นหนูตกถังข้าวสาร คือดวงหนูตกถังข้าวสารน่ะ เหมือนกับว่า คุณมีเกณฑ์ทั้ง Lucky in Love และ Lucky in Game ในเวลาเดียวกันนึกออกไหมคะ คือดวงคุณน่ะกำลังจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่โต รวมไปถึง การเงินก็ดีมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู นะคะ ธุรกิจกิจการ นะ หรือแม้แต่กระทั่งความรักก็ดี เพราะฉะนั้นก๊อฟรู้สึกว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะ คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องของ ความรักกับการเงินนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโต การได้ของชิ้นใหญ่ การได้ ทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่หรือของที่มีมูลค่า นะคะ ดวงชะตาคุณกำลังจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร เจอคู่ครองคนรักอยู่ดีๆอาจจะมีใครมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะเนี่ย หรืออยู่ดีๆอาจจะมีใครบางคนเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เป็นคนทางไกลเป็นคนต่างชาติได้นะ หรือเป็นระดับบิ๊กบิ๊กอะระดับเจ้าคนนายคนนะคะ นายทหารนายตำรวจนะคะนายร้อยนายพลนายพัน นะ หรือเป็นระดับครูบาอาจารย์ผอ.หรือเป็นระดับผู้พิพากษาทนายความเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ นะคะ คืออยู่ในระดับสูง คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยนะ คุณกำลังจะเจอคนที่ค่อนข้างมีความแบบมีอายุนิดนึง สูงวัยนิดนึง นะคะ อายุมี 40 บวกกับ 50 บวกที่จะเข้ามาเป็นสายเปย์หรือจะเข้า มาตกหลุมรักคุณ หรือเข้ามาเป็นภรรยาหรือเข้ามาเป็นสามีคุณเข้ามาแต่งงานกับคุณน่ะ มีเกณฑ์เป็นพ่อม่ายพ่อร้างด้วย มีเกณฑ์เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายลูกติดได้ หรือตัวคุณก็ได้ คุณอาจจะมีลูกติด นะคะ ใครที่คุณตอนนี้โสดอยู่ มีเกณฑ์เจอความรัก เจอสามีรวย เจอภรรยารวย นะคะ ใครที่คุณมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว มีเกณฑ์ได้สมบัติจากสามี มีเกณฑ์ได้สมบัติจากภรรยา มีเกณฑ์ได้ บ้าน มีเกณฑ์ได้อสังหา มีเกณฑ์ได้ที่ดิน คนคนนี้หรืออาจจะทำงานเป็นชาวสวน ชาวไร่ เป็นเจ้าของสวนผลไม้ เป็นเจ้าของไร่ นะคะ หรือทำอาชีพค้าขาย นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าก็ได้ ทำเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศก็ได้ นะคะ ผักผลไม้อะไรพวกนี้ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน นะคะ เกี่ยวกับ ธุรกรรมทางการเงินอย่างเช่น นายแบงค์ นายธนาคารออกดอกกู้ ออกดอกเงินกู้ เป็นคนมีอันจะกิน เป็นคนมีฐานะ หรือค้าขายออนไลน์ ทำงานผ่านแพลตฟอร์ม ทำงานผ่านโลกออนไลน์ หรือเป็นวิศวะ เป็นช่าง เป็นผู้รับเหมา เป็นสถาปนิก นะคะ เป็น engineer เป็นอะไรประมาณเนี้ย หรือทำงานเป็นคนที่แบบทำเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอสังหา นะคะ คือดวงชะตาคุณนะ คือใช้คำว่า lucky in love และ lucky in game นะคะ ประโยคนี้เหมาะที่สุดสำหรับคุณในเวลานี้ แล้วคุณจะได้เจอเขาเร็วๆนี้ด้วย นะคะ เร็วสุดภายในระยะเวลา 1-3 เดือนนี้เลย คุณจะได้เจอ นะคะ โชคดีมีความสุขน้อมรับคำทำนายกันไปนะ